พี่น้องที่รักนอกเหนือจากหนังสือบุตรศิราที่ เราได้ฟังเมื่อวานนี้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระผู้สร้าง บุตรศิราวันนี้ พูดถึงมนุษย์ ที่เป็นความงดงามที่มนุษย์สามารถ ได้รับคำสรรเสริญจนถึงลูกถึงหลานบุตรศิราพูดถึงบรรดาบรรพบุรุษในพระคัมภีร์ ชีวิตของเรามนุษย์มีคุณค่าต่อเมื่อมีความสัมพันธ์อย่างแท้จริงกับพระเจ้า พี่น้องที่รักไปสู่พระวสารบุญมาระโก เมื่อวานนี้จบการเดินทางจากกาลิลีสู่เยรูซาเล็ม วันนี้พระองค์เสด็จถึงกรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งตอน <coughs> ก่อนหน้านี้ในข้อ1 ถึง 10เป็นตอนที่พระองค์เสด็จบนหลังลาทุกคนร้องโฮซานา และพระองค์เข้าไปในพระวิหาร สิ่งที่เราได้ยินคืออะไร พระเจ้าเสด็จระหว่างเบธานี <coughs> กับเยรูซาเล็มซึ่งห่างกันประมาณ2 กิโลเมตร เบธานีเป็นบ้านของลาซารัสมารีและมาธา เป็นบ้านคนสนิท เป็นบ้านที่พระเจ้าไปพักอยู่เป็นประจำทั้งในพระสารบุญลูกาเราก็ได้ยินเรื่องนี้ <coughs> ประเด็นสำคัญอย่างยิ่งก็คือเมื่อพระองค์เข้าไปในบริเวณพระวิหาร สังเกตพระวาจา พระเจ้าเสด็จเข้าไปเยรูซาเล็มเข้าไปในพระวิหารเมื่อทอดพระเนตรสิ่งต่างๆโดยรอบ พระวิหารเป็นบ้านของพระบิดาของพระองค์ ดูเหมือนว่านักบุญมาระโกต้องการจะชี้ให้เราเห็นว่าพระองค์เป็นเจ้าของบ้าน พระองค์เข้าไปเดินดูโดยรอบดูบรรดา จะเรียกว่าเป็นข้าทาสบริวารหรือจะเรียกว่าเป็นบรรดาคนศาสนา สำหรับพระเจ้าในพระวิหาร และพระองค์เสด็จกลับไปหมู่บ้านเบธานีเช้าวันรุ่งขึ้นพระองค์กลับมา ตรงนี้ นักบุญเบดาซึ่งเป็นนักเทศน์คนหนึ่ง บอกว่าแสดงให้เห็นว่าพระเยซูเจ้าเป็นมนุษย์จริงๆนะ พระองค์หิว แต่ยกระดับความหมายตรงนี้พระองค์เห็นต้นมะเดื่อซึ่งมีใบ เข้าไปดูเผื่อจะเจอผล เมื่อเข้าไปแล้วมีแต่ใบ พระเจ้าดูเหมือนจะโมโหหิวด้วยมั้ง พระองค์ตรัสอย่าให้ใครได้กินผลของเจ้าอีกเลย บรรดาศิษย์ได้ยินพระวาจานี้ และพระคัมภีร์เขียนชัดมาก ไม่ใช่ฤดูมะเดื่อที่จะมีผล พี่น้องที่รัก พระเจ้าเข้าไปในพระวิหารอีกครั้งหนึ่ง พระองค์ขับไล่บรรดาพ่อค้าคนเก็บขอโทษคนที่ขายนกพิราบโต๊ะแลกเงินซึ่งเป็นเครื่องบูชาทั้งนั้นเป็นการถวายที่ดูเหมือนถวายแด่พระเจ้า เตรียมทุกอย่างเพื่อถวายแด่พระเจ้าแต่มันเป็นภายนอกทั้งหมด นกพิราบคนขายนกพิราบม้านั่งแลกเงินพระเจ้าตำหนิ ไม่ยอมให้ใครแบกของเดินไปเดินมา เพราะเป็นความวุ่นวาย พระองค์บอกว่า พระคัมภีร์เขียนไว้ไม่ใช่หรือ บ้านของเราเป็นบ้านแห่งการอธิษฐานภาวนาสำหรับ นานาชาติ แต่ท่านทั้งหลายกลับทำให้เป็น นบุญยอนใช้คำว่าเป็นตลาด มาโกบอกเป็นซ่องโจร ชีวิตของบรรดาคนศาสนาในบริเวณพระวิหาร ถามได้เลยว่าใครเป็นเจ้าของ กิจการเหล่านี้ เจ้าของกิจการเหล่านี้คงไม่พ้น บรรดาสมณธรรมาจารย์ฟาริสี ซึ่งทำให้ศาสนากลายเป็นพาณิชย์ ทำให้วัดบริเวณวัดพระวิหารกลายเป็นพาณิชย์ แล้วอ้างพระเจ้า ทุกสิ่งเหล่านี้มีไว้เพื่อพระเจ้า แต่มันเป็นสิ่งภายนอกแต่ภายในนั้นไม่ใช่ พระเยซูเจ้าตำหนิและพระองค์ เรียกว่าล้มโต๊ะพวกเขาและขับไล่พวกเขา พี่น้องที่รักต้นมะเดื่อ ที่พระองค์ตำหนิ ชีวิตภายนอกที่มีแต่ใบ แต่ภายในไม่มีผล เป็น สิ่งที่อยู่ภายในจิตวิญญาณของเราซึ่งควรจะเกิดผลมากมาย และพระเยซูเจ้าเรียกร้องพ่ออ่านพ่อรำพึงแล้วพ่อก็รู้สึกว่า พระองค์เรียกร้องแม้นอกฤดูกาล การเกิดผล สำหรับคนศาสนาสำหรับบรรดาธรรมาจารย์ฟาริสีซึ่งพวกเขาโกรธพระเยซูเจ้าสมณธรรมาจารย์ได้ยิน หาช่องทางกำจัดพระองค์ เขาไม่สามารถจะยอมรับคำตำหนิ ถ้าเราพูดจริงๆเรามีสิ่งที่เป็นอ c เซสซอรี่เยอะมาก ถ้าเราซื้อรถมาคันหนึ่งหรือโทรศัพท์มือถือ เราเริ่มมองหาอ c เซสซอรี่ มีของประดับมีเครื่องประดับบางทีปลอกโทรศัพท์ รถยนต์ถ้าซื้อมามีการตกแต่งมามันเป็นอ c เซสซอรี่ และศาสนาหลายๆ ครั้งก็มีอ c เซสซอรี่เยอะเกินไป อะไรที่เป็นแก่นมันอยู่ข้างใน พระเจ้าเรียกร้องพระองค์ตรัสกับบรรดาศิษย์เมื่อต้นมะเดื่อเหี่ยวเฉาไปแล้วเปโตรบอกพระอาจารย์ดูสิ มันเหี่ยวเฉาไปแล้ว ที่พระองค์สาปพระเจ้าตรัสว่าจงมีความเชื่อในพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่เป็นชีวิตภายใน และถ้ามีความเชื่อจะสามารถบอกภูเขาให้ ทุ่มตัวเองลงไปในทะเล สามารถขอการอภัย สามารถเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง พี่น้องที่รักชีวิตศาสนาก็จำเป็นเนาะ สิ่งภายนอกก็ดูเหมือนว่าจำเป็นอยู่บ้างแต่นั่นไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่สุด และบางทีเราลุ่มล่ามพระเจ้าเคยตำหนิฟาริสีแต่งกายมีพู่ห้อยรุงรัง มันลุ่มล่ามไปหมด ทุกอย่างต้องพิเศษ ต้องมีอะไรมาล้วนแต่เป็นภายนอกพ่อเคยอบรมสามเณร และพ่อเคยสรุปชีวิตของพวกเราที่จะเป็นพระสงฆ์ตั้งแต่เราเป็นเณรเล็กเราเข้าไปเณรเล็กมัธยมต้นเราใส่กางเกงขาสั้น เราก็รอวันเมื่อขึ้นมัธยมปลายเราจะได้ใส่กางเกงขายาวและผูกเนคไท เรารู้สึกว่ามันเป็นอ c เซสซอรี่ใหม่ เมื่อจบบ้านเณรเล็กเราไปบ้านเณรกลางมันก็อย่างอีหลักอีเหลือจะใส่เสื้อ clergyman semi clergyman ได้ไหมจะเหมือนเณรใหญ่ได้ไหม เรารู้สึกว่าเราอยากใส่เสื้อตัวใหม่นั้น เมื่อเข้าบ้านเณรใหญ่เราภูมิใจมากเราติดเข็มบ้านเณรเราใส่เสื้อ semi clergyman เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นอีกหนึ่งขั้น มี accessory เพิ่มขึ้น แล้วเมื่อเข้าบ้านเณรใหญ่4 ปีเราก็มองรุ่นพี่เขามีเสื้อหล่อขาว ปีที่5เราจะได้สวม และเมื่อขึ้นใส่เสื้อหล่อขาวปีที่5เราก็มองปีที่6มีเสื้อกอตต้าหรือสุปรีครึ่งท่อน สีขาวสวมทับ และเมื่อมองไปชั้นปีที่7เขาก็ใส่เสื้ออาลบามีสตอราสะพายเฉียงเป็นสังฆานุกรมีดัลมาติกาสวยงาม และเมื่อเป็นพระสงฆ์เราก็จะมีกาสุลาซึ่งตัดสวย เตรียมเก็บเอาไว้เมื่อถึงเวลาได้บวชเพราะเคยถามตัวเองว่าเราสวมทับอ c เซสซอรี่เหล่านี้เพื่อจะไปถึงความเป็นพระสงฆ์แต่ไอ้ข้างในไอ้ตัวตนของเรามันใช่พระสงฆ์หรือไม่ บางทีความเป็นมนุษย์พื้นฐานยังไม่สวยเลย บางที human formation ความรู้สึกรู้สาต่อความจำเป็นของเพื่อนพี่น้องภายในยังไม่มีเลยไอ้การสวมทับของ accessory เหล่านี้บางทีรถยนต์ถูกแต่งจนสวยไปหมด แต่ว่ามันเครื่องยนต์มันเก่า มันไม่สามารถวิ่งได้จริงบนท้องถนน พี่น้องที่รัก ต้นมะเดื่อต้นนั้น ถูกสาปเนาะ ชีวิตคนศาสนา ถ้ามีแต่ใบเต็มไปหมดก็คงไม่ต่างกัน และมันจะต้องเฉาไปถึงรากเพราะรากข้างในมันไม่มีชีวิต พี่น้องที่รักขอให้เราคริสตชน เป็นคริสตชนที่ไม่ใช่คริสตชนที่มีอ c เซสซอรี่ แต่เป็นคริสตชนที่มีชีวิตมีความเชื่อในพระเยซู เป็นชีวิตที่เกิดผล และแม้แต่ผลนอกฤดูกาล เพราะว่าพระเจ้าเตือนเราเราจะมาในเวลาที่ท่านไม่ได้คิด ชีวิตเราต้องมีความพร้อมสรรพเสมอ ที่จะเป็นพระพรของพระเจ้า ดังนั้นคำที่พระองค์ตรัสกับบรรดาศิษย์จงมีความเชื่อในพระเจ้าเถิด ขอให้เรา from inside out พูดแบบนี้พ่อตีก็จะยิ้มเพราะพ่อเกียรติพูดบ่อย from inside out บางทีเราคิดว่า outside in แต่งให้ดูดีไว้หรูไว้และข้างในมันจะดูว่าใช่ ถ้าอย่างนั้นก็ fake ทุกอย่างมันต้อง from inside out พี่น้องที่รักขอให้ชีวิตภายในของเราเป็นชีวิตที่สัมพันธ์กับพระเจ้าผู้สูงสุดเหมือนหนังสือบุตรศิรา และที่สุดคนเหล่านี้แม้ตายแล้วชื่อเสียงหรือการระลึกถึงยังคงอยู่ตลอดไป ขอให้เราสำนึกพรุ่งนี้เราฉลองพระคดีนันไมเคิลมีชัยเมื่อวานพ่อกับพ่อถนอมศักดิ์ไปหาพระคุณเจ้าเรารู้สึกดีพระคุณเจ้าอายุ90กว่า เรารู้สึกมีความสุขเห็นรอยยิ้มได้นั่งคุย แม้พระคุณเจ้าปัจจุบันไม่ได้มีอำนาจในการปกครอง สังฆมณฑลแต่ถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าบารมีเนาะ ความดีความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะเราสองคนพระคุณเจ้าบวชเมื่อ30 ปีที่แล้ว เมื่อวันตอนจบเราก็คุกเข่าลงพระคุณเจ้าอวยพรพวกเราหน่อย เรารู้สึกว่ามันมีสายสัมพันธ์ ที่เป็น อนุกรมถ้าใช้ภาษาโบราณ อนุกรมคือศีลบวช สายสัมพันธ์อันศักดิ์สิทธิ์และอนุกรมของเรากับพระเจ้าคือศีลล้างบาปและชีวิตของพระในตัวเรา อาเมน